ครับมื้อนี้เข้าสวนครับมื้อนี้ อ่าบัดนี้ตอนนี้เรายังบ่มีเวลาตัดหญ้านะครับ มันก็จะกลายเป็นว่า อยู่ต้นไม้มันจะ มีหญ้ามีหยังหลายเลยครับ เป็นอีกวิธีการหนึ่งที่เรายังบ่มีเวลาตัดหญ้าคือให้เรา อ่า ก็คือเหยียบหญ้านะครับเหยียบเหยียบแล้วก็ออกให้มันออกจากจากต้นมันนะครับ นี่ครับ เราเหยียบเหยียบเพื่อให้มันมีแสง ลอดเข้าไปในพื้นมันนะครับ อันนี้ยังโชคดีมันต้นใหญ่แล้วนะครับ ต้นพะยุงเอ้ยต้นอ่ายางนานะครับอันนี้ เดี๋ยวนี้ก็ลมแห้งฝนสิมาแล้วครับ มาบอกวิธีการเคล็ดลับอีกแบบหนึ่งถ้าเราบ่ทันมีเวลาในการตัดหญ้าครับเห็นไหมครับ เราก็ เอา อ่าเอาเท้าหรืออิหยังนะครับที่ว่าใส่รองเท้าใส่บูทใส่อิหยังนะครับ ก็ ก็พยายามกวาดเคลียร์ให้มันเป็นแบบ ให้มันนอนเห็นบ่ครับ นะครับ คืออันนี้คือกรณีที่เราบ่ทันมีเวลานะครับเราเล่นแบบนี้เลย เออมันสิได้ ช่วยต้นไม้เราได้ เออเราเหยียบเหยียบไปเด้อครับเหยียบหญ้าเหยียบหยังลงไว้ เหยียบ อันนี้ก็เป็นการลงทุนที่ต่ำนะครับ ถ้าผู้ใดปลูกไว้หลายจำนวนหลายจั่งซี้ อาจสิบ่ต้องมาเสียเวลาเสียให้เขา ตัดหญ้าให้ก็สิเสียเงินหลายอ่า เราเล่นวิธีการให้เหยียบแบบนี้ไว้ก็ดีครับ ยิ่งต้นน้อยๆนะครับต้นน้อยๆนี่ต้องสมควรเลยต้องให้เหยียบ เหยียบเลยนะครับ เหยียบเหยียบไปจั่งซี้เด้อครับเด้อ อาจสิกล้องก็สิสั่นนำ เพราะผมก็ ทั้งเหยียบทั้งเฮ็ดไปนำทั้งถ่ายนะครับเนาะแต่บ่มีผู้ใดถ่ายให้ ครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคดีๆอีกเทคนิคนิคนึงนะครับ พี่น้องครับผู้ใดเอาไปเฮ็ด วิธีการนี้ก็เฮ็ดได้นะครับ นี่ครับ อ่ามันจะหญ้าเราบ่ทันมีเวลาเราก็เล่นแบบนี้แหละครับ เอาแบบนี้เลยครับ ก็ดีกว่าที่ให้ไอ้หญ้าให้หยังคุมมันเนาะครับเนาะ เออเราก็เล่นแบบนี้เลย เล่นแบบนี้เลยพูดล่ะแม่นหมดเลยครับ เดี๋ยวเคลียร์ เหยียบเหยียบไปเรื่อยๆครับ แต่ว่าตอนนี้นี่เบิ่งอากาศแล้วฝนคือยังสิตกนี่ครับเบิ่ง โอ้ครึ้มมาอีกแล้วครับ ตอนนี้เขาก็ว่าพายุเข้าอยู่ อาจสิเฮ็ดบ่แล้วล่ะครับ ทางพี่ตัดแล้วครับทางพี่ ทางพี่ตัดแล้วครับ โอ้พุ่นล่ะครับลมยางแห้งเลยครับ ตัดแล้วก็เห็นความสวยงามครับเบิ่งต้นไม้ครับ มะฮอกกานีปีหนึ่งครับ สูงประมาณสองสามเมตร อันนี้ก็พะยุงนะครับพะยุงปีหนึ่งแต่ว่าลมแห้งครับตอนนี้ลมแห้งครับ เบิ่งฟ้าครับเบิ่งฟ้าตอนนี้ มาอีกแล้วมาอีกแล้วฝนน่ะ เบิ่งครับ อันนี้ อันนี้ต้นยางนานะครับ ปีหนึ่งครับ อันนี้ปีหนึ่งหมดนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็มะฮอกกานี ต้นพะยุงครับ อันนี้มะฮอกกานีเดี๋ยวพามาเบิ่งคือ คือเวลาเราปลูกอยู่ต้นไก่ต้นกล้วยนะครับ ที่นี่ใบกล้วยนะ ใบกล้วยมันมาทับนะครับ ก็คือมันอาจจะบังแสงที่นี่ ต้นมะฮอกกานีมันก็จะพยายามที่จะออก ออกข้างเพื่อหาแสงเห็นไหมครับ มันจะเป็นโค้งจะเอียงครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราปลูกกับกล้วย เราก็เบิ่งใบกล้วยดีๆ เราตัดออกเด้อครับ นี่ครับ นี่เบิ่งเห็นว่ามันจะโค้งครับ โค้งหนีแสงแดดครับ ก็คือหาแสงแดดนะครับ ก็คือใบกล้วยมันทับไว้ ใบกล้วยทับแสง นี่ มันก็จะพยายามเอียงหานะครับ เอียงหาแดดของมันออก พยายามออกจากต้นไม้ที่คุ้มที่บังมัน เห็นบ่ครับ มันก็เฮ็ดให้รูปต้นไม้บ่สวยเลยครับ อันนี้ก็เป็นอีกเคล็ดลับหนึ่ง ถ้าผู้ใดปลูกใกล้ต้นไม้ ถ้าเป็นกล้วยนะครับ เหมือนกับผมปลูกกล้วยเป็นพี่เลี้ยงก็พยายามดูใบกล้วยนะครับ บ่ให้มันไปคุ้มข้างบนด้านบน ก็คือให้มันตรงขึ้นไปอย่างเดียวเลยครับ ก็จะช่วยได้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งในเรื่องการเหยียบหญ้านะครับ ถ้าบ่มีเวลา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเบิ่งสังเกตต้นไม้ที่มันบังมันคุ้มต้นไม้เรา พยายามที่จะให้มันต้นตรงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็พยายามเบิ่งว่ามีอิหยังมาบัง มันบ่ อ่า ถ้าบังก็คือเอาตัดออกนะครับ อันนี้ก็ชมสวน อันนี้ด้านนี้ตัดหญ้าแล้วนะครับ ก็สิสวยงามเลยครับ ด้านบ่ตัดหญ้าเราก็บ่มีเวลาเราก็เหยียบไว้ก่อนละครับงานนี้ เหยียบเหยียบไว้ก่อน อ่า เหยียบไว้ก่อน อันนี้มื้อนี้ก็ขอลาพี่น้องอัปเดตสวนคร่าวๆประมาณนี้เกินครับ เห็นไหมครับนี่ อันนี้ก็ป่ายางนาครับ ส่วนมากจะเป็นยางนาต้นแดง ยางนาต้นแดงแล้วก็ต้นมะฮอกกานี ต้นมะฮอกกานีครับ สวยงามเลยครับ อันนี้ก็ปลูกปีเดียวนะครับ ถ้าผู้ใดอยากปลูกร่วมกับพวกไม้ป่าร่วมกับกล้วยนะครับ เหมาะมากเลยครับ เฮ็ดให้ต้นไม้เรางามเลย เพราะว่าเราใส่ปุ๋ยกล้วยนะครับ ต้นไม้เราก็งามนำ มื้อนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ครับ สวัสดีครับ